วันนี้นะ เดี๋ยวพี่เทศจะเฝ้าร้าน นี่นี่คือของเล่นที่เขาเพิ่งมาส่ง กำลังแบบเช็คของแล้วเดี๋ยวแบบเตรียมเอาไว้รีวิวในคลิป ถัดๆไป แต่ว่าวันนี้พี่เทศจะมีภารกิจให้เบล ไปตามถ่ายแม่ แม่กำลังทำต้นไม้นะ ช่วงนี้เขากำลังฮิตพวกต้นไม้อะไรแบบนี้ใช่ไหมแม่ของพี่เนี่ยจะปลูกต้นอะไรบ้าง เดี๋ยวให้น้องสาวเป็นคนไปถ่าย vlog นะคลิปนี้ โอเค ยึดช่องไปเลยสองแม่ลูกไป
อืมมาดูต้นไม้ ต้นไม้โดนฝนมากมันจะเฉะฉ่ำ จะจางละ
เศรษฐีรวยทรัพย์ รู้ได้ไงว่ารวย
อันนี้กล้วยด่าง
มันด่างจริงเหรอ
นั่นด่าง เดี๋ยวมันก็หาย
มันด่างหรือว่ามันไหม้
เดี๋ยวมันก็หาย
เดี๋ยวพามาแอบดู จ๊ะเอ๋ทำอะไรกันน่ะ จ๊ะเอ๋ทำอะไรกันน่ะ
อุ้ยไปจ้าเอ๋
ทำอะไรกันน่ะ
เดินชมสวน
อ๋อ โอเค โอเค ให้ยึดช่องไปก่อนนะ
นี่นี่อะไรนี่สวยนะใบใหญ่ ใบใหญ่หน่อยมันก็จะดูสวย
ในระหว่างที่กำลังเฝ้าร้านนะ ผมก็ดูน้องสาวกับแม่นะ ผ่านทางกล้องวงจรปิดทุกคน นี่กล้องวงจรปิด นี่นี่เห็นไหม <laughs> กลางขาทำไมเนี่ย <laughs> ไอ้น้องสาวกับแม่นะ กำลังก้มถ่ายต้นไม้กันอยู่
มันก็เหมือนกันเลยนะ แค่ไม่มีลาย
อืม มันก็จะเรียกแตกต่างกันไปไงนี่เงินไหล เงินไหลมาจำได้มั่งไม่ได้บ้างจำไม่ได้ทุกต้นทุกต้น
เปิดร้านดอกไม้เหรอ ร้านต้นไม้ เยอะ
เดี๋ยวเผื่อส่งพี่โต้งไง ทำไว้ ฝากหน้าร้านพี่โต้ง นี่เสน่ห์จันแดง มีสตรอเบอรี่จะตายอยู่แล้วโดนฝนมาก
สตรอเบอรี่มันปลูกบ้านเราได้เหรอ
ถ้าเรามาปลูกดูเองก็บอกปลูกในกระถางได้ซื้อมาปลูก เน่าหมดเลยเจอฝนไม่เจอแดดเลย ถุงเงินถุงทองขึ้นมาใหม่ มันเพิ่งเอามาปลูกอ่ะ
เอามาไว้ตรงนี้ มีสิ่งลี้ลับ หรือเปล่า
ไม่มีหรอกหมานอนอยู่ประจำแมวอยู่ประจำ
เนื่องจากน้องสาวของพี่เนี่ยกำลังจะไปเรียนที่มกรุงเทพเนาะเป็นเกี่ยวกับคณะภาพยนตร์ อันนี้ก็เหมือนแบบให้เขาลองฝึกการใช้กล้อง แล้วก็ลองถ่ายคลิป Vlog ดูนะ นะมาแล้ว แม่ก็ปลูกต้นไม้ไว้หลายอย่างเหมือนกันนะ
อันนี้พวกเฟิร์นธรรมดาไอ้พวก
ไหนนางกวัก
นางกวัก
สองต้นนั้นเหรอ แล้วไอ้ไอ้ใบเนี้ย ที่มันร่วงอะ
อ๋อ อันนี้จงอาง
งู
<laughs> จงอางมีหลายสายพันธุ์เลย ใบแหลมๆ อันนี้อะไรไม่รู้ใบลาย แต่ลายด่าง <laughs> อันนี้ลายนี้สวยไหม
อืมเหมือนใบกล้วยเลยอะ
มันคืออะไร <laughs> เพิ่งเอามาปลูก โรยไม่เลิก มีดอกโรยหมดแล้ว นี่มันหางจระเข้อะไรเนี่ยต้นนี้ต้นนี้สวย เสน่ห์จันแดง ฮะ จำชื่อไม่ได้อะไรต้องถาม
มันเป็นอย่างนี้หรือหนอนกิน
ไม่ มันเป็นใบอย่างนี้บ้านมหาลาภ
มาหาลาบ
ลาบ มีลาบ
ลาบหมู
มีลาบ มีน้ำตก
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> นี่นะวิกก็กำลังจะตัดลง ปกติก็จะรีวิวแต่พวกของเล่นกับขนมของกินอะไรแบบนี้นะ วันนี้อยากจะเอาบรรยากาศธรรมชาติมาฝากเพื่อนๆนะ ก็เลยให้น้องสาวเนี่ยไปถ่ายคลิป Vlog และนี่คือเรื่องราวในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปชิลๆแบบนี้นะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเอาอะไรมารีวิวอีกอย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้สวัสดีครับ